ทีละก้าว ทีละก้าวเท่านั้น ไม่ยาก ที่มันยากเพราะ กิเลสกับมาร ที่เขามารบกวนเรา แต่ถ้าไม่มีกิเลสกับมาร เราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นยังไง นะคะ เดินเฉยๆ ถ้าเราไม่กำหนดสตินี่จะไม่ปวดเมื่อยเลย ยกตัวอย่างเดินซื้อของเดินห้าง เดินโดยไม่กำหนดนี่จะไม่เหนื่อย จะไม่หนัก เพราะอะไร เพราะว่าเดินด้วยความหลง เดินด้วยความไม่รู้ มันจะไม่ปวด มันเป็นเดินโดยสัญชาตญาณ นะคะ แต่พอตั้งใจมาเดินรู้สึกตัวจริงๆเนี่ย มันเมื่อย มันปวด มันล้าสารพัดนะคะ สังเกตเราอยู่บ้าน ทุกคนก็เดินมาทั้งวันทั้งวันเหมือนกัน เดินทำงานบ้าง เดินไปโน่นไปนี่ เดิน ต้องใช้ การเดินตลอด นะคะ เพราะฉะนั้น การมาทำสติหรือทำความรู้สึกตัวหรือมาทำวิปัสสนาเนี่ย ใจเราเนี่ย มันอยู่กับการเคลื่อนไหวได้เนี่ย ทุกข์จะปรากฏ มารก็จะปรากฏ แล้วก็ อารมณ์อะไรก็จะแปรปรวนนะคะ สองสามวันแรกนี่ มันจะหนักหน่อย แต่เราฝืนไปก่อน เราอย่าแพ้ อย่าแพ้มาร นะคะ อย่าแพ้กิเลส ที่เราลุกลี้ลุกลนนี่มาจากกิเลสทั้งนั้น เราโดน มันขี่คอเรา เราทนอะไรไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นการเรามาทนตัวเองนี่ ถ้าเราทนได้นะคะ เราจะรู้ว่าสบายมากเลย แล้วทำการทำงานหรือไปเจอปัญหาอะไรนี่จะทนได้ง่าย เพราะฉะนั้น ทุกคนนะคะ ไม่ว่าเราและเขาทุกคนเลยแหละ ไม่เคยทนตัวเอง ทนคนอื่นไม่ยาก แต่ทนตัวเองนี่มันเราไม่เคยทนมันเหมือนดูยาก แต่ถ้าเราตั้งใจทำจริงๆมันจะลืม แต่ถ้าเรามีศรัทธาจริงๆมันจะไม่เห็นเรื่อง กิเลสเรื่องมารที่มารบกวนเราตลอดเวลาเนี่ย จะเห็นเป็นเรื่องเล็ก แต่ถ้าใครยังเห็นเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องใหญ่นี่ จิตมันจะหนัก นะคะ เพราะฉะนั้นเราที่ป้าพิกุลบอกว่ารู้สึกตัวไว้ รู้สึกตัวไว้ ถ้าใจเราสัมพันธ์กับการเคลื่อนไหวได้ เท่านี้ไม่มีอะไรรบกวน ง่วงมีไหมมี ปวดเมื่อยมีไหมมี เออ แล้วก็เจ็บนั่นเจ็บนี่เวทนามีไหมมี นิวรณ์มีไหมมี มีหมด แต่ถ้ารู้สึกตัวได้เนี่ย มันเหมือนไม่มีอะไร แต่ที่เรายังโดนมันลากลุกลี้ลุกลนอึดอัดขัดเคือง แต่สาย อันนี้หมายถึงนะ ฐานเรายังใช้ไม่ได้ นะคะ ไม่ใช่อะไร เพราะฉะนั้นการมาฝึกตัวเองนี่ มันยากตรงที่มันมีอะไรรบกวนนะคะ แต่มันต้องมีตลอด ที่ภาษาผู้ปฏิบัติธรรม ท่านพูดไว้ว่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์ มารไม่มีบารมีไม่เกิด ถ้าใครปฏิบัติธรรมสบายเนี่ย อันนั้นน่ะ ยังไม่เห็นตัวเอง ในเราไม่มีอะไรสบาย จิตเราก็ดิ้นตลอด กายเราก็มีสารพัดระเพปวดเมื่อยอะไร เยอะแยะ ความคิดก็ลุงลังตลอด แต่ ท่านหลวงพ่อเทียนบอกว่ารู้สึกตัวตัวเดียว นะ ถ้าผ่านสามวันสี่วันไป สบาย เพราะ เรามีสติเป็นฐาน กรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานสมถกรรมฐาน แปลว่าฐานที่ตั้งของจิตใจเรา ถ้าเราไม่มาฝึกในใจเราจะอ่อนแออ่อนไหว เจออะไรก็ดิ้น เจออะไรก็หนัก เจออะไรก็ แบกไว้ บางคนนอนไม่หลับเลย เอามาคิด เอามาติดไว้ในใจ เอามานึก เอามาเป็นอุปทาน มากเลย แต่อย่างเรามานี่เรารู้สึกตัวไว้ มีอะไรเกิดขึ้นรู้สึกตัวไว้ มันหนักรู้สึกตัวไว้ มันเบารู้สึกตัวไว้ มันง่วง รู้สึกตัวไว้ นั่งหลังให้ตรง แล้วมองไกลๆ หายใจลึกๆ ตัวนี้จะปลุกได้ระดับหนึ่ง การนั่งหลังตรงนี่ช่วยได้ ดีทีเดียว เพราะว่า เขาบอกกระดูกสันหลังเหมือนเสาอากาศ เวลานั่งสมาธิ มันจะมีสมาธิตั้งมั่นได้เร็ว การนั่งหลังตรง แต่ส่วนมากเราจะนั่งหลังงอ การนั่งหลังงอนี้จะง่วงง่าย ง่วงง่าย เพราะฉะนั้นเราก็ปรับเอานั่งเข่านั่งอะไรบ้าง ถ้าเราไม่แก้ไข มารมันก็จะเอาหมด กิเลสเราก็จะเอาหมด นั่งสมาธิหลับหลับตื่นตื่น คนปฏิบัติธรรมนานๆนะ ไม่มีใครรู้ว่าตัวเองหลับหรอก รับรอง ป้าคนหนึ่งหรอก แต่เราก็ยอมรับ มีคนมาทักอะไรเราก็ยอมรับดี มีคนมาบอก คือนานๆน่ะ เขาเรียกครึ่งหลับ ครึ่งหลับ ครึ่งตื่น ตรงนี้นี่กิเลสเอาไปหมดนะ เพราะฉะนั้นเราพยายามปลุกตัวเอง เอ่อ นั่งยืนเข่าบ้าง นั่งเปลี่ยนท่าบ้าง นะ ถ้าอยู่เรา <coughs> อยู่ที่เดินจงกรมเรา เราก็ยืนเดินจงกรมก็ได้ แต่เวลาเดินเนี่ยไม่ให้ยกมือ ทำทีละอย่าง เพราะฉะนั้นเราต้องทวนกิเลสเรา นะ ทวนมารที่ คอยมาดึงมาลากเรา ต้องมีทุกคนนะคะมาร แต่ถ้าคนมั่นคง หนักแน่นที่จะปฏิบัติเนี่ย ผ่านได้ง่าย แต่ถ้าคนปล่อยเลยตำเลยนี่ ไม่ผ่าน มันจะวกวนไปวกวนมากับอารมณ์เดิมๆ แต่ถ้าฮึดสู้จริงๆ สามวันไปจะเปลี่ยนแปลงเลย นะ ให้อดทน ขันติ ต้องมาที่หนึ่ง ขันติ นะ ถ้าขันติเราดีปุ๊บ จิตใจเราก็ตั้งมั่นระดับหนึ่ง พอรู้สึกตัวก็จะง่ายขึ้น แต่ถ้าความอดทนเราไม่มีนี่ มันยาก ที่เราสวดบารมีสิบนี่ ตรวจสอบ เมื่อเราสวดมนต์เราต้องตรวจสอบว่า เออ เราเป็นหรือยัง ใหม่ๆมันยัง เราก็ เพิ่มศรัทธาลงไป จะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยาก เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียด นะคะ ให้ทนตัวเองให้ได้ ให้มั่นใจในพระรัตนตรัย พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ผู้ใดเอาเราเป็นกัลยาณมิตรแล้ว ย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ นะคะ ใหม่ๆเรายังไม่เป็น ก็ฝึกหัดทนไปก่อน ทนไปก่อนนะคะ ไม่ว่าฝึกอะไรหัดอะไรใหม่ๆมันจะยาก พอชำนาญแล้วปุ๊บก็จะง่ายนะคะ เพราะฉะนั้น ขอให้เรา มีความศรัทธาตั้งใจ ให้มั่นในพระรัตนตรัย ทุกคนก็จะสมปรารถนา ขอให้ชนะมารชนะกิเลส ถึงความพ้นทุกข์ ในเร็ววันนี้ทุกคนทุกท่านเทอญ